สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทราบว,ว่าป่าไม้ถูกทำลายราษฎรบุกรุกแผ้วทางป่าเป็นจำนวนมากจึงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ทรงระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้อันเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารดังพระราชดำรัสที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า โหทราบซึ้งจังเลยค่ะใช่แล้วล่ะพระองค์ทรงแสดงความจงรักภักดีตอนในหลวงรัชกาลที่เกผ่านพระราชกรณียกิจในการดูแลรักษาป่าทั่วเมืองไทยที่ภาคเหนือท่านทรงทําโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ส่วนที่อีสานท่านทรงทําโครงการป่ารักน้ําโครงการเหล่านี้เปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆให้กลายเป็นป่าเขียวชะอุ่มเลยนะราไปดูกันดีกว่าว่าท่านปลูกป่าได้ยังไง บ้านกุดนาขามจังหวัดสกลนครพุทธศักราช2526 โอย้ยเด็กน้อยลูกผู้ใหนี่มาเฮ็ดอีหยังก,ก,กลางถนนดีเดอร์ที่หลบทันขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ <S <S เอานึกว่าผู้ใดบักจอยสิไปใสว่าสิไปหาเฮ็ดงานที่กรุงเทพแล้วพวกเจ้าละ่ะมาเดินอีหยังกลางแดดท่อนจังซี่คอยสิไปเฮ็ดงานคือกันงานปลูกปลานะอีหยังนะปลูกปลาบ้าไปแล้วบอแร่งแรงจังซี่สิปลูกเฮ็ดหยัง ปล you ูกไปก็ตายหมดเจ้าบ้าบอไปหางานในเมืองกับหมู่เฮาดีกว่าบักเถิงบอไปดอกเจ้าบอฮู้แล้วว่าปีที่แล้วน่ะพระราชินีเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำที่บ้านทำติวแล้วเพิ่มที่กุดนาขามบ้านเฮานี่ให้คนมาช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลป่าเฮ็ดเป็นอาชีพและมีรายได้ด้วยผ่านไปปีเดียวเห็นป่าสีเขียวเต็มไปหมด มีคุณสมัครเข้าร่วมหลายเลยค่อยก็ว่าจะไปด้วยจะชอยท่นานเทศให้หมู่บ้านเฮามีป่าสีเขียวบ้างทีนี้พวกเขากะบอต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการที่อื่นอืมบักจอยไปกันเถอะเจ้าไปผู้เดียวเถอะเอ,าอ้าอีหยังวะเนี่ยเองดูสิพระราชินีท่านมาช่วยหมู่บ้านเฮาแล้วหมู่เฮาเป็นคนที่นี่แท้ๆจังไดถึงบอช่วยกันอีกอย่าง ถ้าต้นไม้มันปลูกขึ้นก็แสดงว่าไล่นามันเฮ็ดได้คอยกะยาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่คือกันบักเถิองบักเถิองบุยคอยไปด้วยนึกยังไงถึงอยากปลูกต้นไม้เนี่ยผมเห็นพระพันปีทรงปลูกป่าก็เลยอยากช่วยบ้างครับเมืองไทยจะได้มีต้นไม้เยอะๆดีมากเลย แต่ท่านไม่ได้ทรงทําแค่เรื่องป่านะในท้องทะเลก,ก็ทรงมีโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งและท่านก็ยังทรงนําแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ของนวยรัชการที่9ทําเกษตรแบบผสมผสานมาสร้างความตัวอย่างให้ประชาชนด้วยนะแล้วนี่ดูนี่ในรัฐการปัจจุบันและพระราชินีก็ทรงต่อ,อยอดโดยพระราชทานจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภายัยโควิด -19 ้ในหลายพื้นที่ ทำให้คนที่ว่างงานหรือต้องกลับภูมิลำเนาได้มีงานทำเลี้ยงชีพต่อไปได้ด้วยนะหนูอยากเห็นมากเลยค่ะกลับบ้านไปต้องขอให้คุณแม่พาไปดูซะแล้วเฮ <c oughs> ดีมากเลย <c oughs> สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยรักษาป่าไม้และท้องทะเลของประเทศไทยตามที่พระองค์เคยตรัสว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ปาที่ถวายความจงรักภักดีต่อนอ้ํานอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากสามารถพึ่งตัวเองได้ซึ่งโครงการนี้ในหลวงรัชกาลปัจจุบันยังทรงสืบสารต่อมา เป็นพระปฐมบรมราชองการที่พระองค์จะสืบสารรักษาและต่อยอดแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่9กนี่เป็นโครงการชนลประทานอันเนื่งมาจากพระราชดำริทำไมได้โครงการนี่นะกทอเทอะอรอ่อ,รอยๆแบบเนี้ไม่มีทางได้กินหรอกนะทุเรียนในรถเรนี่ยสงสัยจะอร่อยกว่ากระทอะปลาจีนสละมั้งผู้จาแบบเนี่จะวัดกันใช่ไหมฮะ <c oughs>